ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กับช่องด้วยนะครับ
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติที่รักและเคารพทั้งหลาย จงยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเถิด การยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้านั้น คือการปฏิบัติตามคำสั่งใช้ แล้วออกห่างจากสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ทรงห้ามเอาไว้ ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย เราในฐานะผู้ที่เป็นผู้ศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จำเป็นอย่างยิ่งที่พวกเราทุกๆคนนั้นจะต้องมั่นใจ จะต้องวางใจไว้ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการให้ริสกีปัจจัยยังชีพ อย่าได้ให้มันนั้นมาเป็นสิ่งซึ่งที่กีดขวางกั้นขวางการอิบาดะห์ของเรา ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้เรารู้ ว่าถ้าหากว่าเรานั้นอยากจะเป็นบุคคลที่เหนือมนุษย์ ไม่ใช่ว่าเป็นผู้วิเศษท่านพี่น้อง คำว่าเหนือมนุษย์หมายถึงว่าได้รับเยอะกว่ามนุษย์คนอื่น นั่นก็คือการได้รับความเข้มแข็งเรื่องของสุขภาพมีมากกว่าคนอื่น การได้รับเกียรติ การได้รับการให้ความเคารพการเป็นที่วางใจมากกว่าคนอื่น และการที่จะได้เป็นบุคคลซึ่งที่มีทรัพย์สิน มีปัจจัยยังชีพเหนือคนอื่นนบีสอนเราอย่างนี้ครับ ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันซัรรอฮูอัยยะกูนะอักวันนาซิ ใครก็ตามที่อยากจะมีความเข้มแข็งเหนือกว่าคนอื่นนบีบอกว่าฟันยะตะวักกุลอะลัลลอฮิท่านจงมอบหมายต่ออัลลอฮ์ ทำอะไรก็วางใจทำอะไรก็ต้องมอบหมายต่ออัลลอฮ์ในทุกๆงานในทุกๆอย่าง ว่ามันซัรรอฮูอัยยะกูนะอักรมันนาซี ใครก็ตามที่อยากจะได้รับเกียรติ ใครก็ตามที่อยากจะเป็นที่ไว้วางใจ ต่อมนุษย์ด้วยกันแล้วพระองค์อัลลอฮ์บอกว่าฟันยัตตะกิลลาฮะ ท่านทั้งหลายจะต้องยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ใครก็ตามที่ต้องการให้มนุษย์นั้น เคารพ เกรงใจ ฟันยัตตะกิลลาฮะท่านต้องเกรงใจอัลลอฮ์ก่อน ถ้าวันนี้ท่านไม่เกรงใจอัลลอฮ์ แน่นอนเหลือเกินมนุษย์ก็จะไม่เกรงใจท่าน และบุคคลที่สามอัลลอฮ์บอกท่านนบีมาสอนว่ามันซัรรอฮูอัยยะกูนะอักนันนาซี ใครก็ตามอยากจะมี ความร่ำรวยมากกว่ามนุษย์คนอื่นมากกว่าผู้อื่นแล้วไซ ฟันยะกุนบิมาฟียะดิลลาฮิ เขาจะต้องเชื่อว่าทุกสิ่งนั้นอยู่ในอำนาจของอัลลอฮ์ เอาซักมินกูบิมาฟียะดิฮีมากกว่าสิ่งที่อยู่ในมือของเขา หมายถึงว่ามากกว่าสิ่งที่เขานั้นครอบครองอยู่ ในวันนี้ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายเรามีความรู้สึกนั้นอย่างไร ประการที่หนึ่งประการที่สองเราฝึกให้เป็นนิสัยแต่ประการที่สามท่านพี่น้องครับ ไม่ได้กระทำออกมาด้วยกับการกระทำแต่มันเป็นความรู้สึกที่จะต้องควบคุมอยู่ในหัวใจของเราว่าวันนี้ ทรัพย์ที่เรามี สิ่งที่เราครอบครองอยู่นั้น เราคิดว่ามันเป็นของเราหรือเราคิดว่ามันเป็นของใคร ถ้าในวันนี้เรายังมีความรู้สึกว่าทรัพย์ที่เรามี สิ่งที่เราได้รับ มันจะทำให้เราเหนือคนอื่นมันจะทำให้เราอยู่ยงคงกระพัน เหมือนกับบุคคลที่มีทรัพย์สินมากมายเขาก็จะไม่ระวังการกินเพราะเขารู้ว่าเขาจะมีตังรักษายามที่เขาเป็นโรคภัย เขาก็ใช้ชีวิตเสเพ พอเขารู้ว่าทรัพย์สินของเขายังมีเหลือ พอที่เขานั้นจะให้เขานั้นสุรุ่ยสุร่ายได้ท่านพี่น้องครับคิดเช่นนี้แสดงว่าเรานั้นไม่ได้มอบสิ่งทุกอย่างเอาไว้ในฟียะดิลละ ไว้ในอำนาจของอัลลอฮ์แต่เราคิดว่ามัน ฟียะดีฮีอยู่ในอำนาจของเรา อายะฮซะบุอันนะมาละฮูอัคลาดัง อัลลอฮ์บอกเอาไว้ในสุเราะห์อัลฮุมาซะห์วรรคแรกเริ่มต้นด้วยกับคำว่าไวลุนวิบัติแล้ว คนที่คิดเช่นนี้ คนที่คิดว่าสิ่งที่เขาภาคเพียรเอาไว้สิ่งที่เขาสะสมเอาไว้ อัคลาดะห์จะทำให้เขานั้นอยู่ยงคงถาวร แม้ว่ามันจะอยู่ต่อไปอีกสักหนึ่งวันอยู่ต่อไปอีกสักหนึ่งเดือนอยู่ต่อไปอีกสักหนึ่งปีท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายเพียงแค่เราคิดเช่นนี้แสดงว่าเรานั้นไม่ได้มอบสิ่งที่เรามีต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮฺอักบัรท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย อย่าได้ปริวิตก อย่าได้หวั่นเกรง เพราะอัลลอฮ์ตรัสเอาไว้ในสุเราะห์อัรรูม อัลลอฮ์บอกว่าคอละกอกุมซุมมารซากอกุม เราได้สร้างพวกท่านแล้วหลังจากนั้นเราก็ได้ให้ริสกีไปแล้ว ดังนั้นท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายริสกีของเรามีอยู่แล้วหลังจากที่เรานั้นได้กำเนิดเกิดมาบนโลกนี้ อย่าได้วิตกอย่าได้หวั่นเกรง จงมีอะกีดะห์จงมีอีมานเฉียกเช่นเดียวกันกับอะกีดะห์ของรอซูลุลลอฮ์เฉียกเช่นเดียวกันกับอะกีดะห์ของคนในยุคแรกๆ ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายเขาวางใจในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเป็นอย่างมาก ยกตัวอย่างให้บุคคลหนึ่งท่านพี่น้องเป็นผู้หญิง อัลลอฮุอักบัร ถูกสามีนำมาปล่อย กลางทะเลทรายพร้อมกับลูกน้อย อายุประมาณ2 ขวบ ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย มีหลายริวายะห์บอกว่าอยู่ในวัยแบบเบาะบางทีก็บอกว่า2 ขวบบางทีก็บอกว่า2 เดือน แล้วแต่อย่างไรก็แล้วแต่ท่านพี่น้องครับยังเป็นทารกอยู่ ถูกสามีนำมาปล่อยไว้กลางทะเลทรายเศร้าไหมท่านพี่น้องครับมันเศร้าเหลือเกิน พูดเช่นนี้ทุกท่านก็คงจะรู้ว่าหญิงนางนี้ชื่ออะไรเป็นภรรยาของใคร หัวใจของคนที่เอามาปล่อยท่านพี่น้องครับ ไม่ได้บอบช้ำไปกว่าคนที่ถูกปล่อยเลย แต่นี่คือคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า พระนางฮายัตถามแก่นบีอิบราฮิมว่านี่คือคำสั่งของอัลลอฮ์ใช่ไหม ท่านนบีอิบราฮิมไม่ได้หันมามองหน้าเมีย เพราะเนื่องจากว่าตอนนี้ทั้งสอง ตาทั้งสองข้างนั้นอาบไปด้วยกับรอยน้ำตา แก้มนั้นเต็มไปด้วยกับน้ำที่เปียกแฉะไม่กล้ามองภรรยาตัวเองได้เพียงแค่ขยักหน้าไว้ ใช่ส่งสัญญาณว่าใช่นี่คือคำสั่งของอัลลอฮ์ท่านพี่น้องครับ หญิงนางนี้บอกกับสามีตัวเองว่าอย่างไรดังนั้นท่านจงกลับไปเถิดถ้าเป็นคำสั่งของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ไม่ทิ้งฉัน อัลลอฮุอักบัร ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย สายตาของนางกวาดไปรอบตัวเองเลยไม่มีแม้แต่เพียงน้ำเพียงบ่อเดียวไม่มีแม้แต่น้ำเพียงหยดเดียว กลางทุ่งบักกะ เมื่อก่อนเรียกบักกะตอนนี้เรียกมักกะบักกะแปลว่าสถานที่ที่ทำให้คนนั้นหน้าขมำหรือทำให้ร้องไห้นั่นแหละ ปัจจุบันเรียกมักกะเพราะผู้คนมันแออัดยัดเยียดเบียดเสียดกันเหลือเกิน เลยเรียกว่ามักกะท่านพี่น้องครับ ตอนที่พระนางฮายัตและลูกน้อยไป มันไม่มีอะไรแต่นางเชื่อว่าอัลลอฮ์จะช่วยสุดท้ายท่านพี่น้องครับ ด้วยกับความยะกิน ด้วยกับความสิกอในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าอย่างที่เรารู้ในประวัติศาสตร์อัลลอฮ์ช่วยไหมท่านพี่น้อง อัลลอฮ์ช่วย ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย เราเองก็เหมือนกันอย่าปล่อยให้วันเวลาทั้งหมด24ชั่วโมงให้กับดุนยาให้กับการหาปัจจัยยังชีพโดยที่เรานั้นไม่เชื่อว่านี่สิ่งนั้นอัลลอฮ์ได้กำหนดเอาไว้แล้วมันทำให้หน้าของเราหัวใจของเราหันออกจากทิศกิบลัตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีบ้างไหมท่านพี่น้องสักชั่วโมงเดียวที่เราประวิงเอาไว้ ไม่เอาหน้าของเราไปทางทิศตะวันตกคนไทยทุกคนในประเทศไทยต้องเอาหน้าไปทางทิศตะวันตกมีบ้างไหมเราหันหลังให้กับทิศตะวันตกเมื่อเขาอาซานแล้ว เพราะกลัวว่าสตังค์20 บาทจะไม่ได้เพราะกลัวว่าสตังค์100 บาทจะไม่ได้เพราะกลัวว่าเงินหมื่นเงินแสนมันจะหายท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายมันทำให้เรานั้นผิงหน้าออกจากกิบลัตของอัลลอฮ์มีบ้างไหมท่านพี่น้องถ้ามีอิสติกฟาร์ต่ออัลลอฮ์ ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านคุยกับท่านอับดุลลอฮ์ อิบนุอุมัร ซึ่งตอนนั้นท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรยังเด็ก ในที่ประชุมของท่านนบีเนี่ยจะมีเด็กๆอยู่ จะมีวัยรุ่นร่วมประชุมอยู่ด้วยเสมอ ไม่เป็นอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาส ก็เป็นอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัร แล้วก็ยังมีอับดุลลอฮ์อีกสองคน ที่เป็นอับดุลลอฮ์อยู่ในวัยเดียวกัน ในที่ประชุมของนบีจะต้องมีชะบาบจะต้องมีคนหนุ่มอยู่เสมอ ท่านนบีถามกับอิบนุอุมัร อับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรบอกว่าอย่างไร ถามกับอิบนุอุมัรตอนในวัยเด็กถามว่ากุนตะ ไกฟะอันตะอิซาบะกีตะบัยนะกอมิ โอ้หนุ่มน้อยเอ๋ย ไกฟะอันตะท่านนั้นจะเป็นอย่างไร ท่านจะรู้สึกอย่างไร ท่านจะอยู่อย่างไร อิซาบะกีตะบัยนะกอมินเมื่อท่านนั้นยังมีชีวิตอยู่กับกลุ่มชนที่พวกเขานั้นยักบิอูนะริซกะซานะตะฮุม ริซกะซานะติฮิมอัลลอฮุอักบัรนบีบอกว่า อิบนุอุมัรเอ๋ยเจ้ามีความคิดเห็นอย่างไร เจ้าจะอยู่ได้อย่างไรเจ้าจะคิดอย่างไร ในขณะที่เจ้านั้นจะมีชีวิตอยู่ กับกลุ่มชนที่พวกเขานั้น เก็บเสบียงเอาไว้ล่วงหน้า1 ปี ยักบิอูนะริซกะซานะติฮิมเขานั้นเก็บเสบียงล่วงหน้าเอาไว้1 ปี อ่านหะดีษนี้แล้ว งงท่านพี่น้อง เพราะพวกเราเก็บเสบียงเอาไว้ เป็น10 ปี ไม่ใช่แค่ปีเดียว พวกเราหลายคนมีริสกีที่เก็บเอาไว้ยันลูกยันหลานท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายหรือบางคนยันเหลนนู่น แต่นบีถามกับอิบนุอุมัรบอกว่าท่านนั้นคิดอย่างไรท่านจะอยู่ได้อย่างไรกับกลุ่มชนที่เขาเก็บเสบียงล่วงหน้าเอาไว้ซานาติฮิม1 ปี ท่านพี่น้องครับพวกเราเก็บเสบียงกันเอาไว้กี่ปี แล้วท้ายหะดีษนี้นบีพูดเอาไว้ท่านพี่น้องครับนบีบอกว่า ลีดอฟิลยากีน เพราะพวกเขา ไม่มั่นใจ อ่อนแอ ยะกินในการเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัรท่านพี่น้องครับ ฟังแล้วมันสะท้อนให้กับตัวเราเองว่าเรานี่แหละ ที่ไม่ได้เชื่อในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเลยท่านพี่น้องครับซุบฮ์หนึ่ง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำละหมาด โดยปกติท่านจะต้องวิริตก่อนให้สลามเสร็จท่านลุกพุบจากที่นั่งของท่านตรงกลับไปบ้าน สักครู่หนึ่งท่านย้อนกลับมานั่งที่ประจำของท่านใหม่แล้วทำการวิริตซอฮาบะห์ถามท่านไปไหนมา นบีบอกว่าฉันนึกได้ว่าฉันมีทองอยู่ก้อนหนึ่ง ซึ่งทองของนบีคงจะไม่ได้โตนักหรอกท่านพี่น้องครับ ท่านบอกว่าท่านใช้ให้ท่านหญิงอาอิชะห์เอาไปขาย แล้วก็ซื้อ ขนมปังซื้ออาหารให้กับอาลุซุฟะห์ให้กับคนยากจนที่กำลังรอความหิวที่เขาหิวกำลังรออาหารอยู่ ซอฮาบะห์หลายคนท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายเขาไม่ได้สนใจ ว่าพรุ่งนี้เขาจะกินอะไร ว่าสัปดาห์หน้าเขาจะอยู่อย่างไร ว่าปีข้างหน้าเขาจะเป็นอย่างไรท่านพี่น้องครับทุกคน พยายามใช้ริสกีของอัลลอฮ์ให้หมดแล้วหวังว่าอัลลอฮ์จะให้ซึ่งเขาเชื่อว่าอัลลอฮ์จะให้ เขาถึงกล้าที่จะบริจาค เขาถึงกล้าที่จะทุ่มเทให้กับคนยากจนเขาถึงกล้าที่จะอุ้มชูเด็กกำพร้า เขาถึงกล้าที่จะเลี้ยงอาหารให้กับคนที่เขานั้นมีความต้องการ เพื่อนบ้านที่ยังยากจนอยู่ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายเขาไม่ปล่อยให้เพื่อนบ้านของเขาหิวในขณะที่ท้องของเขาอิ่มนี่เป็นสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พอมามองตัวพวกเราท่านพี่น้องครับ เราต้องเพิ่มความยากินให้เยอะ วันนี้เรามีทุกข์ เราต้องเชื่อว่าอัลลอฮ์จะช่วย ไม่ใช่ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายเราเจอปัญหาเราเจอความทุกข์บอกคนรอบข้างหมดเกลี้ยงเลย โทรศัพท์มาหาอาจารย์โอ้โห สามีฉันเป็นอย่างนั้น เพื่อนบ้านฉันเป็นอย่างนี้เพื่อนของฉันเป็นอย่างนี้ถามว่าอาจารย์ช่วยได้ไหมอาจารย์ก็ได้แค่บอกแค่ว่าสะบัดนะสะบัดนะ โทรไปบอกเพื่อนเราเล่าให้ฟังละเอียดเลย ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายแต่ไม่เคยมีสักนาทีเดียวที่จะคุยกับอัลลอฮ์ ฟ้องต่ออัลลอฮ์ขอต่ออัลลอฮ์ท่านพี่น้องครับ คนที่จะขจัด ความทุกข์ในหัวใจของเราคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคราใดก็ตามที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีปัญหากับคนในครอบครัวด้วยกันท่านนบีจะเรียกบรรดาครอบครัวของท่านมาทั้งหมดและบอกว่าซัลลู มาเรามาละหมาดด้วยกันคราใดก็ตามที่ท่านมีปัญหาสังคม ท่านพี่น้องครับท่านนบีบอกว่ายาบิลาลจงไปเรียกผู้คนมาทำการละหมาดเถิดอาริฮนายาบิลาลอาริฮนายาบิลาลทำให้ฉันสบายใจหน่อยเถอะ บิลาลไปประกาศเรียกเชิญชวนผู้คนอัสศลาตุจามิอะห์ ผู้คนมาทำการละหมาดท่านพี่น้องครับ เวลาแห่งการละหมาดของนบีคือเวลาพักอิสติรอฮะห์ เวลาที่คุยกับอัลลอฮ์นบีสบายใจ พวกเราก็ต้องใช้สูตรนี้ท่านพี่น้องครับคราใดที่มันขัดสน คราใดที่เจอปัญหาคราใดที่มันทุกข์ใจท่านพี่น้องไม่ว่าเรื่องอะไรคุยกับอัลลอฮ์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ทำเอาไว้ให้เป็นตัวอย่าง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอัลกุรอานท่านพี่น้องครับได้ขู่เอาไว้อย่างเยอะแยะมากมาย กับบุคคลที่ไม่วางใจกับบุคคลที่ไม่เชื่อใจในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้ายกตัวอย่างเช่นพวกบานีอิสราเอล พวกยิวท่านพี่น้องครับ อัลลอฮ์ให้รอดพ้นจากการตามล่าของฟิรอูน ข้ามมาอยู่ในแหลมซีนาย วนอยู่ในดินแดนอันไกล40 ปีกับท่านนบีมูซาและนบีฮารูนท่านพี่น้องครับ อัลลอฮ์ให้อาหารจากท้องฟ้า มินัลมันนีวัสซัลวะ ของดีทั้งนั้นที่อัลลอฮ์ให้เพียงแค่อัลลอฮ์บอกอย่างเดียวพวกเจ้าอย่าได้กักตุนอาหารเอาไว้ให้กินมื้อต่อมื้อ และเป็นยังไงท่านพี่น้องครับคนเหล่านี้ไม่เชื่อไม่วางใจในอัลลอฮ์ว่าในมื้อถัดไปอัลลอฮ์จะให้นี่มื้อต่อมื้อนะครับท่านพี่น้อง คนเหล่านี้ยัดเอาไว้ซุกเอาไว้ กักเอาไว้สิ่งอาหารในมื้อที่แล้ว เพราะไม่มั่นใจว่าอัลลอฮ์จะให้เขาในมื้อถัดไป อัลลอฮ์บอกว่าวันเสาร์นะ อาลุซัต พวกของวันสัปโตวันเสาร์นะให้หยุดพัก พวกนี้ไม่ท่านพี่น้องครับมันหยุดจริงแต่มันเอาลอบไปวางเอาไว้ทำกับดักสัตว์เอาไว้ในวันหยุด เล่ห์เหลี่ยมกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าสุดท้ายแล้วท่านพี่น้องครับกูนูกิรอดะตันคอซีอี คนเหล่านี้อัลลอฮ์สาปให้เป็นลิง เป็นบุคคลที่ตกอยู่ในสภาพของผู้ที่ขาดทุน ท้ายที่สุดแล้วท่านพี่น้องครับอัลลอฮ์ไม่ได้ให้โอกาสแก่คนเหล่านี้ ตัฟซีรอิบนุกะซีรบอกว่าเป็นได้7 วัน จากลิงก็ตาย ดังนั้นท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับบทเรียนต่างๆในอดีตอัลลอฮ์เอาจริงและเอาเลยทันที แต่พวกเราท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดุอาเอาไว้ให้ท่านพี่น้องประวิงเอาไว้ก่อน ยาอัลลอฮ์ขอให้กลุ่มของฉันได้อิสติกฟาร์ต่อพระองค์ก่อน ประตูเตาบัตของพวกเราก็คือลูกกระเดือกฮุลกูม ประตูเตาบัตของเราก็คือซูร วันที่อิสราฟีลเป่า ถึงวันกิยามะห์ท่านพี่น้องครับมันเยอะเหลือเกินมันมีเวลาว่างเหลือเกินมันมีเวลามากเหลือเกินสำหรับการที่จะให้พวกเราเตาบัตตัว สิ่งที่พวกเราจะขออัลลอฮุมะอินนีอัสอาลุกะเตาบะตันนะซูฮายาอัลลอฮ์ ขอให้ฉันได้มีโอกาสเตาบัตตัวซึ่งเป็นการเตาบัตที่บริสุทธิ์ที่สุดไม่เหลืออะไรอีกแล้วต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ เรื่องหนึ่งที่อยากจะนำมาเล่าให้กับทุกๆท่านฟังในหนังสือมินฮาจุนอาบิดีนของท่านอิหม่ามกอซาลี ท่านอิบนุยาซีดเป็นคน นำมาบอกชายคนหนึ่งเขาเป็นคนที่ขุดหา ทรัพย์สิน กับศพคนตาย เวลาคนตายในอดีตท่านพี่น้องครับเขาก็จะใส่ทรัพย์สินเงินทองติดตัวไปด้วยเครื่องประดับอะไรต่างๆเหมือนกับเป็นความเชื่อ ท่านพี่น้องครับคนที่ขุด ศพ หาทรัพย์สินตามหลุมฝังศพของคนตาย เขาบอกว่าเขานั้นขุด ศพมาเนี่ยเพื่อหาทรัพย์สินเนี่ยมากกว่า 1,000 ศพ มีแค่2 ศพเท่านั้นท่านพี่น้องครับ ที่ยังคงหันหน้าไปทางกิบลัต ท่านพี่น้องเคยไปตามไปส่งคนตายไหม เวลาเขาจะเอา โลงลงหลุม เขาก็จะตะแคงหน้าเราเนี่ย หันหน้าไปทางกิบลัต แล้วก็เอาหมอนเขาเรียกหมอนนะแต่จริงๆแล้วเป็นดิน ดินปั้นเป็นหมอน ดันหลังเราเอาไว้ ให้หน้าเรานะหันหน้าไปทางกิบลัต คนขุดโลงศพนี้เขาบอกว่าเขานั้นขุดมา1,000 กว่าศพ เหลือแค่2 ศพเท่านั้นที่หันหน้าไปทางกิบลัตอัลลอฮฺอักบัร นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก อย่าให้ศพของเราเป็นอย่างนั้นท่านพี่น้อง ท่านยาซีดบอกว่ายังไง ท่านยาซีดบอกว่า เป็นเรื่องน่าเศร้าเสียเหลือเกิน ที่คนเหล่านี้ฮาวาลัตวูจูฮะฮุมอานิลกิบละห์ ท่านยาซีดบอกว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าเหลือเกินที่ศพ ที่หน้าของศพต่างๆเหล่านี้ได้ผินหน้าออกจากทางกิบลัตเพราะอะไรครับท่านพี่น้องเพราะเขาให้เวลาแก่การหาทรัพย์สินในดุนยา มากกว่าการมั่นใจในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮุอักบัร เขาเหล่านี้เอางานการของเขาเอาอาชีพของเขา มาทำให้การผินหน้าไปทางกิบลัตล่าช้าลง มาทำให้การผินหน้าไปทางกิบลัตน้อยลง จากการที่คนละหมาดคุชัวในละหมาดท่านพี่น้องครับต้องใช้สัก10 นาที เขาใช้แค่5 นาทีท่านพี่น้องลองสำรวจดู ว่าเราละหมาด2 รอกะอัตกี่นาที ทำไมละหน้าเราอยู่กับกิบลัตน้อยเหลือเกินท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย แช่ให้มันนานๆหน่อยกิบลัตของอัลลอฮ์เพราะนั่นหมายถึงเรากำลังมุ่งหน้าไปชุมทิศ ที่อัลลอฮ์ได้กำหนดเอาไว้ในการอิบาดะห์ ดังนั้นท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายในฐานะผู้ศรัทธาพวกเราทุกคน ต้องวางใจไว้ใจ ในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้ากับชีวิตที่เรามี กับทรัพย์สินที่เราจะได้ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเราจะไม่ใช่ผู้หนึ่งที่เป็นมุมินี อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าตรัสไว้ในกุรอานว่าวะอะลัลลอฮิฟัลยะตะวักกะลู อินกุนตุมมุมินีน ท่านทั้งหลายจงวางใจ จงมอบหมายจงเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเถิด หากพวกเจ้า เป็นผู้ศรัทธาที่แท้จริง อะกูลูกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุม วะลิซาอิริลมุสลิมีนวัลมุสลิมาต ฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر الله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اتقوا الله اتقوا الله، أوصيكم وإياي أولا بنفسي بتقوى الله لطاعته لعلكم ترحمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب القبر وفتنتهما ومن عذاب النار. اللهم اهدنا إلى صراط مستقيم. اللهم اهدنا وقومنا وأسرتنا وأهلنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان، وفي فلسطين، وفي قريتنا، وفي بلدنا، آمين يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا بالصلاة.